อ้าว นี่มันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ในตลาดหลวงและคุณเฌอมีการขุดรูปในเดือนพฤษภาคมปี 2022 ขึ้นมา ผู้หญิงที่นั่งอยู่ก็คือเป็นอนุคนที่ทำให้คุณอ้นนั้นเกิดเรื่องราวทะเลาะใหญ่โตกับทางคุณเอลิซาเป็นภรรยาหลวง แล้วก็มีลูกน้อยด้วยกันสองคนทำให้มีปัญหาตามมาด้วยเรื่องของการหย่าร้าง คุณอ้นได้ไปเจอผู้หญิงคนนี้มาจากลาสเวกัส แล้วคุณอ้นก็ติดผู้หญิงคนนี้มาก พาไปยุโรปด้วยกันจนคนไทยในนิวยอร์กเขาเมาส์กันทั้งเมือง ต่อมาผู้หญิงคนนี้ก็ถูกแทนที่ด้วยคุณอนาตาเซีย หรือว่านางแบบสาวชาวยูเครนที่ทุกคนได้เห็นบนภาพ เรื่องนี้ต้องยกเครดิตให้กับทางคุณเฌอแห่งตลาดหลวง ซึ่งเขาก็เป็นคนขุดเรื่องราวพวกนี้ขึ้นมา เพื่อนๆล่ะคะ เชื่อหรือเปล่าในเรื่องนี้สามารถแสดงความคิดเห็นร่วมกันได้